ผมประเสริฐศักดิ์ องค์วัฒนกุลนะครับ ผมก็เริ่มงานในปี 2518 ที่ CP คือผู้ช่วยผู้จัดการจากเงินเดือน 3,500 ในยุคนั้น แต่ใน CP ในยุคนั้นนะครับจะเป็นบริษัทกรุงเทพค้าสัตว์จำกัด คือโรงงานที่ชำแหละไก่ที่ทันสมัยที่สุดในเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ตลาดในยุคนั้นนะครับ เมื่อเรามีผลผลิตประเด็นครับ ตลาดอยู่ไหน แล้วเราจะขายยังไง ในยุคนั้นนะฮะสินค้านี้ ขึ้นอยู่ว่าลงขายไม่กี่มือ ไม่กี่ลง เครือเจริญโภคเราก็มี แล้วคนที่ทำให้ลงของเครือเจริญโภคยิ่งใหญ่ในยุคนั้น ชื่อว่านายเยื้องบวรวิภาค หรือเราเรียกกันว่า เฮียเยื้องทรงวาดท่านก็เป็นคนหนึ่งที่บุกเบิกในวงการค้าไข่ไก่ เราต้องไปตะโกนหน้าตลาดนะครับ ผูกเนคไทเสื้อสีขาว ต้องแต่งตัวเรียบร้อย แล้วก็ทุกคนก็ไปขายไข่ที่ตลาดสดช่วงนั้นนะฮะ ไปถึงนั่นน่ะ7 โมงเช้า เพราะเราไม่ให้ตลาดมันวาย เพราะช่วง7 โมงเนี่ยมันเริ่มคึกคัก คนก็จะมาสัญจรผ่านตลาดกันในยุคนั้นเวอร์ชันไลฟ์สไตล์ในยุคนั้นนะครับ ทุกคนต้องพึ่งตลาด ไข่สด CP ไข่สด CP เพิ่งออกจากตูดไก่เรายืนกันนะฮะคุณเจริญผมก็ตะโกน แล้วก็ทีมงานก็เสริมต่อ สิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าเป็นผู้นำไม่ทำเองนะฮะ แล้วลูกน้องเขาจะเชื่อป่ะเราต้องเป็นคนนำต้องเป็นคนทำเด็กเขาก็กล้าที่จะพูดแล้วอย่าไปคิดว่า เฮ้ย กูขายหน้าแล้ว ไม่ใช่ครับ สิ่งที่เราได้คือแบรนด์ครับ ชื่อเสียง ของ Product ของสินค้าที่เราไปขาย ไข่สด CP สองตลาดที่ผมจำแม่น แล้วก็ได้ลูกค้าที่ดีๆ เอกมัยอันหนึ่งเราเรียกกันว่าเจลุง อีกที่หนึ่งก็คือตลาดบางแค คุณสมปอง นี่คือคนที่มาไล่พวกเรา ออกจากตลาดโดนไล่เพราะว่าเราไปตะโกนเนี่ยครับว่าไข่สด CP ไข่สด CP แม่ค้าที่เขานั่งอยู่เฉยๆบนแผงเนี่ยเขาก็เดือดร้อน เพราะว่าลูกค้ามาถึงก็มองเราใหญ่ สนใจเราใหญ่ สุดท้ายก็นั่งคุยกันอย่างเปิดอกเปิดใจ แล้วให้เขาฟังว่าโทษทีนะฮะ ไข่ฟองนี้ออกจากตูดไก่มาถึงมือท่านไม่ถึง 2-3 วัน ก่อนที่จะถึงรถ10 ล้อ 6 ล้อเนี่ยมันต้องลำเลียง ทีละฟองใส่ถาดถาดละ30 ฟอง แล้วเสร็จแล้วก็ตั้ง 10 ถาด 1 ตั้ง 300 ฟอง ฉะนั้นสิ่งที่เรามีคุณภาพนี่คือผู้อำนวยการท่านธนินนะครับ ย้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักคุณภาพคือสิ่งที่เราจะอยู่รอดเราอยู่ต่อ อันนี้เราก็ค่อยๆไล่เขาฟัง สร้างความมั่นใจให้เขา สุดท้ายนะครับ สองท่านนี้ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดของเรามากๆ คุณเจริญผมเนี่ยเราสร้างความมั่นคงในตลาดไทยได้แล้วแต่นี้โอกาส ก็เริ่มเติบโตจำนวนผู้เลี้ยงก็เริ่มสนใจที่จะส่งไข่มา ให้กับที่กรุงเทพค้าสัตว์ ที่บางนากิโล2ก็คิดถึงการส่งออก ที่ทรงวาดโดยเฉพาะเฮียเยียงท่านก็เป็นคนที่เริ่มบุกเบิกในส่วนนี้ไปที่ตลาดฮ่องกงแต่แน่นอนนะฮะจำนวนไข่นี่บางทีมันก็ไม่เพียงพอก็มาที่กรุงเทพค้าสัตว์ส่วนหนึ่งเราก็ร่วมกันช่วยสนับสนุนเครือ CP นะครับผมคิดว่าเรามีบุคลากรนะฮะที่สร้างสรรค์มากๆโดยเฉพาะเฮียเยียงนี่ท่านก็บอกว่าเฮ้ย บางนาเราทำยี่ห้อของเราเองเลยสร้างแบรนด์ขึ้นมาไข่ CP อะ Fresh Egg เพราะจะได้ไปเสริมตลาดไปได้สร้างแบรนด์เนมกัน ช่วงนั้นที่เราไปฮ่องกงนะฮะสินค้าที่เป็นผู้บริโภคนี่ ขึ้นกับคุณก่อศักดิ์นะฮะเราก็ไปทำความรู้จักไปดูตลาดด้วยก็ไปเรียนรู้ทุกอย่างให้มั่นใจว่านี่คือตลาดอีกตลาดหนึ่งที่เราสามารถที่จะ depend เมื่อเราเดือดร้อนจากหางเช้งในเมืองไทยทำธุรกิจไม่ว่าอะไรนะครับมันต้องมีคำว่าสำรองเอาไว้แม้กระทั่งองค์กรจะยิ่งใหญ่อย่าไปคิดว่าเอ้ยพอละพอละ เราก็ไม่นึกนะฮะว่าคนที่เป็นโบรกเกอร์เรานี่เขาพาเราไปสัมผัสเองเลยร้านค้าตลาดเราไปสัมผัสเองร้านอาหารแฟรนไชส์ที่ใหญ่ที่สุดเขาเอาไข่ของเราไปทำ breakfast ทั้งกระทะเป็นไข่สด CP แล้วทุกเช้านะครับเราพูดถึง lifestyle living condition ในฮ่องกงบ้านก็ไม่กี่ตารางเมตร อยู่กันเยอะจะทำอาหารไปก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเดี๋ยวคนตื่นฉะนั้นไลฟ์สไตล์ในช่วงนั้นคนฮ่องกงจะออกมากินข้างนอกไข่ดาวบางที2ฟอง เบคอนชิ้นหนึ่งขนมปังเส้นหนึ่งกาแฟ นี่คือไลฟ์สไตล์ของคนฮ่องกงแล้วจริงๆแล้วทุกคนกินไข่ แล้วผมก็ดีใจ คือสิ่งที่ผมคิดนะฮะ คนยังไม่คิดว่า ผมทำได้ยังไง เด็กจบจากอเมริกามายืนขายไข่ที่ตลาดสด มันบ้าป่ะ สัญญานี้นะครับผมเก็บเอาไว้เตือนลูกชายด้วย ก็คือใบว่าจ้างของเครือเจริญโภคภัณฑ์ผมไม่อายนะเรื่องพวกนี้คือคนเรามันต้องรู้จัก แหล่งที่มาแล้วผมก็จะบอกกับเขาว่าโทษทีนะ มึงมีวันนี้เพราะใบนี้นะ ถ้าไม่มีใบนี้ก็ไม่มีวันนี้